ก็ดูว่าพระแท้ไม่เราวิจารณ์เรื่องข่าวแต่จริงๆพระนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะอาจารย์หันมาหน่อย
แน่นอน พิ มพ์ฐานแซม
เนี่ย
อาจารย์พูดใส่วิดีโอเลยค่ะ
สำหรับองค์นี้นะครับดูด้วยสายตาแล้วเนี่ยผมมองว่า
อืม อืม
ดูง่ายมากนะครับ
ใช่พระแท้ดูง่าย
เนื้อหาตรงนี้จะบอกว่าเป็นพิมพ์ฐานแซม
ใช่
แล้วก็ผิวตรงนี้จริงๆเป็นผิวขาวเนี่ยขาวงาช้างด้วย
ขาวงาช้างและเป็นพระเก่าด้วย
ใช่ แล้วก็มีความเก่าให้เห็นด้วยนะครับ
แต่เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่เราวิจารณ์ว่านี่คือพระแท้
มีความ ใช่ นี่รอยยุบย่นต่างๆเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามีความเก่าเก่าจริงๆนะครับ
ที่เป็นกระแสข่าวอยู่ตอนนี้
อ๋อเอาว่าคนที่ไปหาความรู้หรือไปสอบถามเนี่ยอาจจะไม่มีองค์ความรู้มากพอ
ค่ะ
จึงมอง
หรืออาจจะไปผิดที่
ไปผิดที่ใช่
ถ้าไปผิดที่เนี่ยพระแท้ก็กลายเป็นพระปลอม
คือปัจจุบันต้องเรียนอย่างนี้ว่า มันมีเอาว่าสองกลุ่มแล้วกันกลุ่มพุทธพาณิชย์นะครับกับกลุ่มอนุรักษ์ซึ่งกลุ่มอนุรักษ์ปัจจุบันเนี่ยเยอะมากนะครับคนเริ่มศึกษากันแล้วก็ต่างประเทศก็เริ่มยอมรับในกลุ่มอนุรักษ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพระชุดเนี่ยนะครับไปในกลุ่มที่พุทธพาณิชย์เนี่ยเขาตีเก๊ทันทีเลย
ใช่ค่ะ เยอะมาก ค่ะ เพราะว่าเขาไม่สามารถปล่อยให้พระแท้ลอยนวลเยอะได้
นะครับ ลอยนวลไม่ได้ใช่เพราะฉะนั้นพระชุดนี้ต้องเรียนเลยนะครับว่าแท้แน่นอนนะครับ
แท้ยังไงผอ.
เอาเครื่องพิสูจน์มายังไงก็แล้วแต่นะครับอธิบายได้ด้วยว่าแท้ยังไงด้วยนะครับ
ดู ถูกเวลาจะบอกว่าปลอมหรือแท้ต้องอธิบายได้ด้วย
อธิบายได้ด้วยนะครับแต่ตอนนี้เรื่องพิมพ์เนี่ยดีแล้วเนื้อหาก็เก่าเก่าเลยนะครับ
แต่ และอีกองค์หนึ่งก็คือองค์เดียวกันแต่ก็ถ่ายหลายมุมหรือเปล่าเนาะ
ไม่ใช่คนละองค์
เอาองค์นี้ก็แท้ยังไงก็แท้อาจารย์ดูอีกองค์หนึ่ง
เดี๋ยวนะครับ
ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ เขาเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ลุงพุทธนี้ก็
องค์นี้ป่ะองค์นี้ป่ะองค์นี้ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ ลุงพุทธนี้ก็แท้นะ
องค์นี้ก็แท้
เพราะว่า
องค์นี้ก็แท้นะครับ
ดูพุทธศิลป์อย่างนี้สร้างสมัยรัชกาลที่ 5ถ้าผอ.ดูนะเอาอาจารย์ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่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  องค์นี้ก็แท้นะครับแท้
นี่
คือตอนนี้เรื่องการดูพระเก๊แท้เนี่ยอยู่ที่ว่าคุณเอาไปเข้ากลุ่มไหน
ถูกต้องอันนี้คือสำคัญเลย
นะครับ สำคัญมากเลยแล้วก็คนที่ส่องนี่นะครับเดี๋ยวนี้เขามี
ค่ะ
วิวัฒนาการมากมายเขามีกล้องระดับ 1000x กันแล้วนะครับเขาไม่ใช่ไอ้กล้อง 10x นะครับดูกันแค่แบบคุณดูคนเดียวรู้คนเดียวแล้วเรายื่นไปให้เนี่ยแต่ถ้าเป็นกล้อง 1000x นี่นะครับมันดูด้วยกันเลยอ่ะเห็นกันเลยนะครับมีเนื้อหาอะไรต่างๆนี่นะครับ
ถูกต้องถูกต้อง เนี่ย
ว่าเก๊แท้เพราะอะไรยังไงนะครับมวลสารมีอะไรบ้างมันเห็นชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันสามารถพิสูจน์กันได้ไม่ยากเลยเดี๋ยวนี้นะครับเพราะฉะนั้น มันควรจะหาองค์ความรู้กันให้มากกว่านี้นะครับไม่ใช่ว่าเล่นเฉพาะกลุ่มแคบๆแล้วก็บอกพระมีจำนวนน้อยไม่จริงเลย
อยากรู้ว่าแท้ไม่แท้ต้องหาอาจารย์โจ๊กค่ะ
อ้าวนี่เนี่ยมาที่นี่ ของผอ.ด้วยเลยนะครับ
อันนี้เดี๋ยวพอจะบอกให้ฟังว่าไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่ว่าเราว่าข่าวเนี้ย
แท้แท้แน่นอน
เป็นข่าวกระแสซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องส่วนตัวเราไม่ยุ่ง
อ่าฮะ
อันนี้เป็นข่าวว่าผู้หญิงหลอกแล้วเอาพระมีการเอาไปประกวดได้2ที่ได้ติดรางวัลมาแต่พอไปให้เซียนคนหนึ่งตรวจบอกว่าเป็นพระเก๊
ตีเก๊ อ๋อ ครับ
นี่คือสิ่งที่เราจะต้องพูดความจริงกันว่าจริงๆพระสององค์นี้ไม่ได้เก๊เลย
ซึ่ง ไม่เก๊เลยแล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยถ้ามีปัญหาเรื่องทางคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วในกองปราบเนี่ยเขาก็เริ่มมีข้อมูลเรื่องพระเหล่านี้ด้วยตอนนี้เขามีแล้วนะ
โอ้ถูกต้องเขาจะรู้แล้วนะ
เดี๋ยวนี้ตำรวจเขารู้นะครับ
ว่าไหนแท้ไม่แท้ใช่เดี๋ยวนี้ตำรวจก็เก่งขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ตำรวจเขาก็เริ่มรู้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครคิดว่าตำรวจไม่มีองค์ความรู้เนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับ
ค่ะใช่ เพราะตำรวจก็ต้องศึกษาเหมือนกัน
เขาศึกษาเหมือนกันใช่ฮะ
ใช่ อาจารย์พูดถูกอาจารย์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เพราะฉะนั้น ผมชื่อสุทธินันท์นะครับหรือถ้าคนคุ้นเคยกันจะเรียกเปิ้ล ผมศึกษาเรื่องพระสมเด็จมาไม่น้อยกว่า40
ค่ะ
ปีมาแล้ว
ครับ
นะครับเห็นทุกรูปแบบพระผ่านตาผมไม่น้อยกว่าเป็นล้านองค์อ่ะ
เป็นล้านองค์ค่ะ
40 ปีมานี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระมองแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองรู้แล้วองค์นี้แท้
อ้าวแล้วอาจารย์บอกว่าอาจารย์เนี่ยแค่อาจารย์คนเดียวเห็นพระเป็นล้านองค์แต่เซียนบอกว่าพระมีแค่หลักร้อยล่ะ
ครับ
มันจริงไหมล่ะ
เอาว่า คืออย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้วิธีการเล่นของเซียนนี่นะครับ
ค่ะ
เขาเล่นเฉพาะเนื้อนี้พิมพ์นี้บล็อกนี้เท่านั้น
อืม
ถ้าพระนอกกลุ่มนี้นะครับเก๊หมดเลย
ค่ะ
ปัจจุบันนี้บรรดาเซียนทั้งหลายความเห็นก็ไม่ตรงกันพระองค์เดียวกันนะครับของกลุ่มไหนล่ะกลุ่มบนห้างเหรอหรือกลุ่มแถวท่าพระจันทร์เหรอมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ
อืม ค่ะ
องค์เดียวกันจากกลุ่มนี้แท้ไปอีกกลุ่มหนึ่งเก๊
อัดไม่แท้
เพราะฉะนั้น 3-4 กลุ่มพวกบรรดาเซียนทั้งหลายเนี่ย
ไม่
ไม่มองไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความ
ไม่เหมือนกัน แม่ เราต้องมีความรู้ด้วยตัวเองถูกไหมท่านอืม
ถูกต้องใช่ใช่ตอนนี้มันมีองค์ความรู้ตัวเอง
อืม
แล้วก็ต่อเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นี่นะครับเริ่มศึกษากันแล้วนะครับเริ่มเห็นความจริงแล้วว่าที่บรรดาคนเขาบอกว่าพระมีน้อยเนี่ยไม่จริงนะครับ
จริงอันนะจริงเลยว่าพระมีน้อยไม่จริงแน่นอนค่ะ
แล้วเราก็สำคัญคือเรามีหลักฐาน ทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับมีหลักฐานที่เป็นตำรานะครับเขียนระบุไว้เลย ตามประวัติศาสตร์ด้วยนะครับอ้างอิงได้เลยว่าจำนวนพระเนี่ยที่มีการสร้างเนี่ยนะครับ ที่ว่า 84,000 องค์นะครับมันมีหลายวาระนะครับแล้วก็มีทั้งพระสายวัดพระสายวังนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยบรรดาเซียนที่เล่นกันนี่เขาเรียกเล่นสายวัด
ใช่ค่ะ ใช่ อืม
ซึ่งถ้าเทียบเกรดกันแล้วนะครับมันคนละชั้นกับสายวังด้วยนะ
ถูกเพราะสายวังมีพิธีใหญ่
พิธีใหญ่มันพิธีใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าบรรดาคนที่ศึกษากันจริงๆแล้วก็ศึกษาเรื่องพลังพุทธคุณทั้งหลายเนี่ยนะครับสายวังพลังจะสูงกว่าด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหาหรือโดนเซียนตีว่าเก๊ๆทั้งหลายเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าสายวังเนี่ยนะครับผมว่า น่าติดตามมากเลย
ใช่สายวังไปไกล
ตอนนี้ต่างชาติเริ่มให้ความสนใจมากกับสายวังนะครับ
ใช่ค่ะ
เคยมี พระสมเด็จทางสายวังนะครับแล้วเป็นทองคำนี่นะครับ องค์เป็นพันล้านเลยนะต่างประเทศเขาเช่าไป
ใช่ค่ะแพง ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเหล่านี้นะครับมันสามารถพิสูจน์ได้มันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่แบบอุปโลกขึ้นมาโอ้ยกลุ่มนี้กลุ่มนี้เช่ากันไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องเหล่านี้มันสามารถพิสูจน์กันได้นะครับ
มันพิสูจน์ได้อาจารย์แล้วก็สำคัญก็คือว่าถ้าเนี่ยอย่างอาจารย์ให้อาจารย์ดูเนี่ย
พิสูจน์ได้แล้ว ครับ
เหมือนผอเองผอดูปุ๊บผอดูเลยว่าเมื่อกี้นั่งดูข้อมูลดูแป๊บเดียวก็รู้แล้ว
แท้เลย มองแป๊บเดียวเท่านั้นเองใช่ เพราะฉะนั้น
เนี่ย
ใครบอกว่า เนี่ยอย่างเนี้ยอย่างตรงเนี้ยที่ขึ้นเป็นข่าวมานี่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเอาให้ตำรวจมาพิสูจน์กันนะครับหรือเอาทางกลุ่มผมก็ได้นะครับเรามีเครื่องมือพิสูจน์ด้วย
กลุ่มอาจารย์โจ๊กกับอาจารย์
กลุ่มอาจารย์โจ๊กนี่นะครับเราไปพิสูจน์ได้เลยนะครับชี้ชัดได้เลยว่าเก๊แท้ยังไงได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนได้เลยนี่เราดูแว็บเดียวก็รู้แล้วว่าแท้
ใช่มาดูง่ายพระแท้พระปลอมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการวิเคราะห์เนี่ยเหมือนอาจารย์พูดเนี่ยผอ.พูดมาตั้งแต่ข้างบนแล้วเมื่อน้องก็ส่งข่าวไว้น้องก็อยู่เป็นนักข่าวอยู่ที่กองปราบ
นะครับ ใช่ อืม ครับครับครับ
เนี่ยสิ่งที่เราต้องสังเกตเหมือนอาจารย์บอกว่าผิวเนี่ยจริงเป็นงาช้างด้วยองค์เนี้ยแล้วสวยงาม
อืมใช่ใช่ใช่สวยงาม
คือแท้คือพระแท้ที่ทันยุคเจ้าพระคุณสมเด็จสร้าง
อืมอืมอืม
ไม่ใช่แท้เพราะว่าเซียนการันตีว่าแท้
อ่า
แล้วก็จะแท้ตามเซียนว่าแต่ไปประกวดได้นะ
อ่าใช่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 ส่งประกวดได้เลยความสวยด้วยใช่
เนี่ยเห็นบอกว่าสองงาน เห็นบอกว่าประกวดได้สองงานแต่สองงานนี้ตกไปหลังจากที่เขาเอาไปให้เซียนตรวจ
อืม อืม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 
เซียนที่หนึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
นะเราไม่โจมตีแต่
คือต้องบอกงี้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยในบรรดากลุ่มเซียนเนี่ยเขาก็เริ่มมีความเห็นไม่ลงรอยกัน
ใช่ค่ะ
มีคำพูดอย่างนี้เลยนะครับนี่บรรดาเซียนนะครับพูดกับผมเลยล่ะ ไม่อยากเป็นกรรมการไม่อยากร่วมการประกวดแล้วเขาพูดคำนี้ว่าไม่อยากพายเรือให้โจรนั่ง
อืม อืม
เขาพูดอย่างนั้นเลยนะ
ไม่อยากพายเรือให้โจรนั่งโอ้โหอันนี้ความ
ให้โจรนั่งใช่ คือพระที่ประกวดเนี่ยมันเหมือนมีเจ้าของแล้วไง
อ่า ค่ะ
ไอ้ที่จะได้รางวัลต่างๆเขามีวางหมากกันไว้แล้วเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะ
ค่ะ
และเซียนนี่แหละเซียนคนที่ไปร่วมด้วยนี่นะครับเขาบอกเลยว่าไม่อยากพายเรือให้โจรนั่ง
ใช่เพราะว่ามันมีความขัดแย้งกันเองตอนเนี้ย
ใช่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 
ในลักษณะของการที่เรา
มันเรื่องผลประโยชน์เขา
ตอนนี้เหมือนอาจารย์บอกนะ
ครับ
สิ่งที่บอกว่าตอนนี้ไปหากองปราบเขาก็ มีการเรียนรู้เรื่องพระแท้แล้วเหมือนกัน
เราเคยไปให้ข้อมูล
ค่ะ
และไปให้ข้อให้กองปราบนี่แหละมีความรู้เรื่องพระสมเด็จด้วย
อืม
บรรดาตำรวจที่เขามีกันอยู่เขาเอามาให้ดูกันเลย
ค่ะ
แล้วก็อธิบายดีใช่เพราะอะไรยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้นตำรวจก็เริ่มมีความรู้แล้ว
เดี๋ยวผอก็จะไปมอบเครื่องวิทยาศาสตร์ให้ทางกองปราบและเอาพระไปกองให้หนึ่งกองให้ทางกองปราบถูกไหม
นะครับ โอ้โห โอ้เยี่ยมเลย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 
ให้เขาได้ศึกษาเพื่อจะได้เป็นแนวทางกับการที่เป็นข้อมูลเวลาไปแจ้งจะได้ไม่หลงทิศหลงทางเพราะตอนนี้ต่างชาติเองเขาก็นำเครื่องวิทยาศาสตร์เข้ามามากมายเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ได้ ใช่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  ถูกต้องเดี๋ยวนี้คือต้องเรียนอย่างนี้ว่าต่างชาติเนี่ยเขาเริ่มให้ความสนใจเรื่องพระสมเด็จด้วยนะครับและเขาเน้นนะครับว่า
ค่ะ
ต้องผ่านการตรวจทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
อืมถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่ประเภทแบบ คือเอาว่าในอนาคตนะครับตาเซียนนี่นะครับเซียนนี่ถามว่ายืนยงขนาดไหนล่ะนะครับเดี๋ยวแก่ไปตามีฝ้าฟางไปแล้วนี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันถดถอยก็ถดถอยไปเรื่อยๆแต่ถ้าแนวอนุรักษ์หรือวิทยาศาสตร์นี่นะครับมันยั่งยืน
ถูกต้อง
อธิบายที่ไหนคือองค์เดียวถ้าผ่านเครื่องระบบการตรวจแล้วเนี่ยยังไงก็แท้
ถูกต้อง
ร้อยตาพันตาแท้ก็คือแท้
อืม
นะครับ ตอนเดี๋ยวนี้มีการพัฒนาเครื่องมือวิทยาศาสตร์มากมายนะครับเอาตั้งแต่ปัจจุบันที่ผ่านมาแล้วก็ใช้อะไร
อืม
10x
อืม
10x นี้นะครับก็ดูแค่ส่องรายละเอียดยังไม่ได้เลย
ค่ะ
ปัจจุบันนี้มันมีเครื่องมือขยายให้มันใหญ่โตมากขึ้น มันเหมือนเครื่องมือการแพทย์อะ เมื่อก่อนเนี่ยผ่าต้องใช้แว่นส่องเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนี้มันจอภาพแบบใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับเพราะฉะนั้นวงการแพทย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆๆแล้วถามว่ามันมีเครื่องมือวิทยาศาสตร์แบบนี้แล้วเนี่ยแล้วคุณยังใช้เครื่องมือนี่เหรอ
อืม อ่าอันนี้มันเป็นแค่เบื้องต้นเวลาเราออกนอกพื้นที่
ฮะ เบื้องต้นเท่านั้น ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> อันนี้ถูกต้อง
เอาว่าเครื่องมือที่เป็นกล้องใหญ่ๆขยายเป็นพันเท่าอย่างนั้นเนี่ยคุณไม่ใช้กันเหรอ
อืม
นะครับคุณไปนิยมไอ้เล็กๆนี่เหรอแล้วคุณดูคุณเองตัวคุณเองด้วยนะครับทำไมคุณไม่ให้คนอื่นรู้ด้วยล่ะมันเก๊แท้ยังไงชี้อย่างนี้มันมีตำหนิแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ยมันแท้เพราะอะไรมันมีมวลสารอะไรบ้างในรายละเอียดตรงนั้นนะครับ
อืม อืม อืม
เปล่าเลยคุณอธิบายได้ไหม
ไม่ยอมอธิบายถูกต้องด้วย
เขาไม่อธิบายด้วยแค่บอกเก๊แท้ผิดพิมพ์
อืม
เท่านั้นเอง
3 วิบางทีไม่ดูด้วยที่อาจารย์บอกอืม
ไม่ดูด้วย ไม่ใช่ไม่พอหยิบมาปั๊บไม่ใช่เนี่ยเก๊แล้ว เดี๋ยวนี้คุณต้องเชื่อนะครับว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันพิสูจน์ได้ทุกเมื่อทุกเวลานะครับไม่ใช่ว่าเอาตาเซียนที่มีชื่อเสียงทั้งหลายแล้วเนี่ยถามว่าเซียนเหล่านั้นเนี่ย ถามจริงๆนะครับ คุณศึกษาลงรายละเอียดขนาดนี้ไหม การศึกษาเรื่องพระสมเด็จปัจจุบันนี้นะครับเขาเปิดเผยอย่างกว้างขวางมากมายแล้วนะครับแล้วก็มีอ้างอิงด้วยตำราด้วยนะครับไม่ใช่ด้วยปากนะครับปัจจุบันเนี่ยบรรดาที่อ้างเซียนเนี่ยมันพูดด้วยปากกัน
อืม อืม
นะครับแล้วก็บอกก็เคยเห็นแบบนี้แบบนี้แล้วต้องเล่นแบบนี้เนื้อหาแบบนี้พินแบบนี้นะครับไม่ใช่แล้วครับหมดยุคกันแล้วนะครับว่าที่จะต้องสืบทอดกันแนวนั้นนะครับมันต้องมาเปิดหูเปิดตาให้กว้างขวางมากขึ้นนะครับว่า
มาแชร์ความรู้ให้กับประชาชน
มามีอะไรที่เป็นความรู้ที่ควร
แต่อาจารย์เรื่องนี้ที่อาจารย์พูดอ่ะมันจะเป็นการที่ช่วยเหลือทางด้านคดีแล้วก็สำคัญเราพูดเรื่องจริงเพื่อให้เขาไปได้ตื่นรู้
จะเผยแพร่ต่อไป ครับ ผมอยากจะบอกให้กับท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้ด้วยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
พระสมเด็จตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นกันนี่นะครับ
ค่ะ
จริงๆคือสมบัติของแผ่นดินนะ
ใช่ถูกต้อง
บรรดาเซียนทั้งหลายนี่ครับ นะครับเห็นพระสมเด็จที่เรามีกันอยู่หรือกลุ่มอนุรักษ์ที่เขาศึกษากันนี่นะครับ แล้วคุณตีเก๊เนี่ยคุณรู้ไหมว่าต่างชาติตอนนี้เขากว้านเช่าไปแล้วนะ
ถูกต่างชาติเก็บกันเพียบ
เก็บกันเกลี้ยงนะตอนนี้เก็บไปเยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วราคาเนี่ยเก็บแบบไม่แพงกันด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ ราคาไม่แพง
มูลค่าพระจริงๆแล้วเนี่ยเป็นค่า
ประเมินกันไม่ได้นะ
จริงๆแล้วประเมินกันไม่ได้นะ
ใช่
ครับแต่ต่างชาติเอาไปกันเยอะมากมายนะครับไม่ว่าจีน
ต่างชาติตื่นก่อนเรานะ
ไต้หวันต่างๆเนี่ยนะครับเขาเช่าเก็บไปเยอะแยะมากมายและถามว่าเนี่ยทรัพย์สินของแผ่นดินนะครับโดยตีให้มูลค่าโดยบรรดาเซียน
ใช่
พุทธพาณิชย์และด้อยค่า ทรัพย์ของแผ่นดินด้วยเนี่ย
แล้วทำลายพระแท้ไปจำนวนมากเลยนะ
ผมว่า ใช่และตีพระแท้ๆเนี่ยเป็นพระเก๊เนี่ยนะครับแต่ต่างประเทศเดี๋ยวนี้เขาศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์กันแล้วเนี่ยเขารู้
โดยสายเซียนอ่ะ เพราะวิทยาศาสตร์เข้ามา
ใช่เขารู้หมดเลยนี่พระแบบนี้แท้นะครับต่างประเทศเขาก็เช่าเก็บไว้เลย
ค่ะ อืม
และในอนาคตถ้าคุณยังทำแบบนี้นะครับพระเหล่านี้จะไปอยู่ต่างประเทศหมดเลยนะ
แล้วคนไทยต้องไปซื้อพระจากต่างประเทศ
ต้องไปซื้อพระที่นู่นมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับตื่นตัวกันหน่อยนะครับว่าพระเหล่านี้นะครับมีไม่ใช่มีแค่หลักร้อยองค์นะครับบรรดาตามที่เซียนพูดนะครับแล้วก็สำคัญคือพระเหล่านี้สามารถตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ได้แน่นอนนะครับดูกี่ครั้งกี่ครั้งถ้าแท้ก็คือแท้แน่นอนเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ขอให้หลายๆคนที่กำลังสงสัยอยู่นะครับไม่มั่นใจเนี่ยนะครับลองเปิดหูเปิดตามาเรียนรู้ให้กว้างขวางมากขึ้นอย่าไปเชื่อเลยบรรดาตาหรือของเซียนที่เขามองเรื่องผลประโยชน์ของเขาเขาพูดให้น้อยๆเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเรื่องราคานะครับ
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้คนโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับยุควิทยาศาสตร์มันพัฒนาไปเยอะมากมายมันไม่ใช่หวนกลับไปยุคโบราณกันแล้วนะครับแค่เอาคำบอกเล่าบอกเล่าบอกเล่าไม่ใช่แล้วนะครับ
ไม่ใช่แล้วต้องอธิบายให้ได้ด้วย
ต้องอธิบายได้ด้วยนะครับมันเป็นยังไงแท้ยังไงนะครับบางทีตอนนี้บรรดาเซียนบอกต้องเป็นบล็อกแบบนี้เท่านั้นเนื้อแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้านอกนั้นเก๊หมดเลย ไม่ใช่นะครับคุณไปศึกษาใหม่นะครับพระสมเด็จนะครับที่สร้างกันมาเนื้อเยอะแยะมากมายนะครับ
หลายเนื้อมาก
เยอะแยะมากมายเนื้อกังใสเนื้อโอ้เยอะแยะมากมายนะครับมันมีเนื้อหนึบนุ่มก็มีโอเคส่วนใส่พวกเซียนเล่นกันเนื้อหนึบนุ่ม
เนื้อ นุ่มเหมือนที่อาจารย์ห้อยไง
หนึบนุ่มกัน ใช่ใช่เขาเล่นกันอย่างนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ใช่พระที่มีอยู่เนี่ยถ้าไม่ใช่แนวนี้จะเก๊นะ
นะประมาณนั้นค่ะ มันไม่เกี่ยว
มันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณศึกษาเพิ่มเติมในตำราเขาระบุไว้เลยนะครับไปเปิดในตียมบวายก็ได้นะครับที่คนเขายอมรับกันอยู่เนี่ยตียมบวายก็บอกเลยนะครับเนื้อพระที่มีการสร้างกันอยู่เนี่ยนะครับกี่เนื้อนะครับแล้วก็กี่วัดนะครับที่สมเด็จอาจารย์โตท่านสร้างไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เปิดหูเปิดตาให้มากขึ้นนะครับเรียนรู้ให้กว้างขวางมากขึ้นมันไม่ใช่แค่ศึกษากันแคบๆแบบนี้นะครับสิ่งที่เป็นทรัพย์ของแผ่นดินต่อไปนี้เนี่ยมันควรจะอยู่กับคนไทยไหม ควรจะเก็บเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานไหมนะครับไม่ใช่ว่าต่างชาติตอนนี้
อันนี้สำคัญ
ต่างชาติก็เปิดหูเปิดตาแล้วก็ศึกษาด้วยวิทยาศาสตร์แล้วก็กว้านซื้อหมดเลยเนี่ยนะครับมันปล่อยควรปล่อยให้เป็นแบบนั้นไหมล่ะ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นบรรดาเซียนเนี่ยนะครับหลายท่านเลยเนี่ยโอเคผลประโยชน์สำหรับตัวท่านท่านมีผลประโยชน์เกิดจากตัวท่านไปนะครับ แต่ท่านคำนึงถึงว่าทรัพย์ของแผ่นดินเหล่านี้นะครับจะออกจากประเทศไปแล้วไปอยู่ต่างประเทศอื่นเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนั้นเหรอ
ไม่ควรเลย
นะครับไม่ควรเลยนะครับ
แล้วกลุ่มอนุรักษ์ผ้าอย่างอาจารย์โจ๊กแล้วก็อาจารย์แล้วก็กลุ่มอีกหลายกลุ่มที่ตื่นรู้กันเยอะมากนะตอนนี้ที่ออกมา
อืม ครับ ใช่ ใช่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 
พูดแล้วก็ให้แนวคิดแล้วก็ให้ข้อมูลที่แท้จริงอันนี้ข่าวนี้ที่คุยกันเนี่ยเราไม่ได้เกี่ยวว่าพระของผอ.หรือพระของอาจารย์โจ๊กหรือของคนอื่นใดแต่มันเป็นข่าวในสื่อซึ่งพออ่านแล้วเราบอกโอ๊ย
อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม เฮ้ยนี่แพ้
เห็นปุ๊บเราบอกโอ๊ยนี่แท้
พระแท้ แท้แน่นอน
แท้แต่ว่าเขาไปให้ใครตรวจแต่ว่าทำไมทีแรกเขาไปประกวดแล้วได้ไปสองที่ได้รางวัลทั้งสองที่
อืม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  ได้รางวัลด้วย อืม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 ใช่
แต่พอไปให้ที่ที่หนึ่งตรวจกลับกลายเป็นพระปลอมอันนี้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยซึ่งไม่ควรเกิด
อืม อ่าใช่ อืมอืม
ถ้าพระอันนี้ปลอมเราก็จะบอกว่าปลอมแต่เราดูปุ๊บเหมือนอาจารย์วิเคราะห์
อ่า
อันเนี้ยมันใช่เลยแท้แล้วเนี่ยรารักแล้วก็ในการ
แท้แท้เลยแท้แน่นอน อืมการยุบย่นต่างๆนั่นน่ะเออเห็นหมดเลยใช่
ที่ ยุบย่น แล้วก็ผิวงาช้างสวยด้วย
อ่าผิวพรรณสวยเลยใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าอยู่ในมือเซียนจริงๆองค์นี้ไป search หาได้เลย
อ่าอ่าใช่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 
มันปล่อยอยู่ในสายเซียนก็เป็น7 ล้านแล้วที่ผอ.
อ่าใช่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 
พก นะก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยวันนี้ถือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะเดี๋ยวก็
อ่า โว้ย ยินดีมากๆเลยครับยินดีครับ
ขอบพระคุณมากที่ให้ประโยชน์
ก็ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับประสบการณ์ความรู้ตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องพระสมเด็จเนี่ยมันกว้างขวางมากมายนะครับไม่อยู่เฉพาะกลุ่มแล้วล่ะครับนะครับระดับชาวบ้านทั่วๆไปก็จะมีองค์ความรู้มากขึ้นถ้าเปิดใจเรียนรู้กันอย่าปิดใจนะครับการ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ อย่าปิดใจถ้าปิดใจนี่ไม่เจอแน่พระแท้
ไม่เจอแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคุณเปิดใจนะครับแล้วก็มาเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยคุณจะได้พระสมเด็จไปใช้แน่นอนนะครับพระสมเด็จยังมีมากพอที่คนไทยทุกๆคนสามารถ
ค่ะ ใช่ สามารถใส่ได้
บูชาได้นะครับก็อยากฝากเป็นข้อมูลความองค์ความรู้กับทุกท่านด้วยนะครับที่ควรจะศึกษาเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ท่านสามารถบูชาพระสมเด็จได้ด้วยนะครับ
หาได้ทุกที่มีพระแท้มีเยอะ
นี่คือ หาได้ทุกที่ ใช่พระแท้ยังมีเยอะอยู่นะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ